อ่ะมา
ไปต่อกันนะคะ
ต่อกันนะครับนี่
ไปต่อกัน
ว่าพอพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะเราก็ได้เห็น ลีลามันก่อนคุณจุรินทร์ใช่ไหมคุณจุรินทร์ก็ยังคงรักษามาตรฐานของการเป็น
ใช่
ผู้แทนแล้วก็เป็นนักอภิปรายทั้งเนื้อหาสาระทั้งลีลาจังหวะจะโคนเมื่อวานได้ดูคุณชวน
โอ้โห
นะฮะ
คนนี้ก็เอ่อสุดยอดสุดยอดเลยหนึ่งท่านนะ
ครับ สำหรับคนรุ่นใหม่นะแต่จริงๆแฟนรายการเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ซะเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
คนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นการอภิปรายเจ้าของ ฉายามิโกนอาบน้ำผึ้ง
อ่าแต่เมื่อวานนี้จะเรียกว่าอาจจะเป็นมิตรอาจจะยังไม่ถึงกับเป็นมีดโกนนะแต่ก็ฝากเอาไว้ให้ได้คิดนะท่านชวนหลีกภัยค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะคะลุกขึ้นอภิปรายนโยบายของรัฐบาลค่ะคือท่านพูดหลายเรื่องนะคะแต่ว่าก็มีเรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตและก็เรื่องของเหตุการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะคะท่านชวนหลีกภัยก็บอกว่าตนนับนายกคนที่
ฮะ ครับ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า เนี่ยไม่มีใครโดนตรวจสอบเข้มข้นเหมือนกับคุณเศรษฐานะที่มีการนำประวัติการทำธุรกิจมาตรวจสอบตนไม่มีความรู้เรื่องนี้ตนไม่เคยรู้จักนายเศรษฐาเพิ่งมารู้จักเมื่อสักครู่เพราะว่านายเศรษฐาให้เกียรติมาพบตนที่ห้องอาหารการตรวจสอบจึงเป็นประโยชน์ต่อนายเศรษฐาแต่เมื่อมามองมาตรฐานของการเลือกนายกมาตรฐานที่พรรคไทยรักไทยต่อเนื่องมาถึงพรรคเพื่อไทยเสนอคนเป็นนายกตนคิดว่าคุณสมบัติของนายเศรษฐาไม่ด้อยกว่าคนอื่นในอดีตนะคะจึงขอแนะนำว่าอย่าล้ำเส้นอย่าติดคุกอย่าหนีออกนอกประเทศอย่าทำอะไรก็ตามที่มีปัญหาเมื่อพ้นออกจากตำแหน่งวันนี้ยังวัดไม่ได้ว่าท่านซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ไม่อาจทราบได้แต่สิ่งที่นายชูวิทย์ตรวจสอบท่านก็เป็นประโยชน์กับท่านมากท่านสามารถชี้แจงถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้นายกคนที่สามสิบจะเจอชะตากรรมอย่างไรจึงอยู่ที่การปฏิบัติค่ะการตรวจสอบความเป็นไปได้ของรัฐบาลที่เกิดจากผู้ปฏิบัติถือเป็นเรื่องสำคัญเราจะหนีชะตากรรมเรื่องคดีได้นั่นคือการไม่โกงสอดคล้องกับสิ่งที่นายกแถลงในนโยบายความซื่อสัตย์สุจริตนะคะและก็นอกจากนั้นเนี่ยท่านชวนยังได้พูดถึงนโยบายที่พูดถึงพื้นที่ภาคใต้บอกว่าหลังจากที่ตนดูคำแถลงนโยบายหน้าแรกที่ระบุว่าจะมุ่งมั่นสร้างความสามัคคีปรองดองตนประทับใจแต่มันจะเกิดขึ้นได้เมื่อประชาชนได้รับการปฏิบัติเสมอกันไม่ถูกเลือกปฏิบัติจากความคิดทางการเมืองที่ต่างกันนะคะแล้วก็ยกเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เท่าที่ตนตรวจสอบคำแถลงนโยบายรัฐบาล สิบสี่ หน้าไม่มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยค่ะแล้วก็นอกจากนั้นท่านชวนก็ยังได้ฝากทิ้งท้ายถึงคุณเศรษฐาด้วยนะคะว่าหากทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตท่านนายกจะปลอดภัยเมื่อครบสี่ปีหรือไม่ครบก็ตามโดยไม่ต้องติดคุกอันเกิดจากการทุจริตไม่ไปอยู่ในกลุ่มโคตรโกงโกงทั้งโคตรค่ะไปฟังเสียงท่านชวนค่ะ
มาตรฐาน พรรคไทยรักไทยก็ดีพรรคเพื่อไทยก็ดีเสนอบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ต้องเรียน ท่านประธานด้วยความเคารพว่าท่านเชษฐา คุณสมบัติท่าน ไม่ด้อยกว่าคนอื่นเลยครับ ตั้งแต่คนที่หนึ่ง คนที่สองคนที่สามคนที่สี่ท่านเป็นคนที่ห้าคุณสมบัติของท่านไม่ด้อยกว่าคนอื่นเลย ถ้าจะ เสนอแนะก็อย่าไปล้ำเส้น ก็คืออย่าไปติดคุก อย่าต้องหนีออกต่างประเทศ อย่าทำอะไรก็ตามที่ มีปัญหาเมื่อท่านพ้นตำแหน่ง วันนี้รังวัดไม่ได้ท่านครับ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ เราไม่อาจทราบได้ แต่สิ่งที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เขาตรวจสอบนั้นเป็นประโยชน์กับท่าน ว่า ท่านสามารถที่จะชี้แจงสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ ในข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดของรัฐสภานั้น สมาชิกรัฐสภามีสิทธิ์ซักถามอภิปรายทั้งในทางสนับสนุนและคัดค้าน ในเรื่องความเหมาะสมของนโยบายและความสามารถที่จะบริหารจัดการแผ่นดินให้สำเร็จผลตามนโยบาย ความสามารถนี้มีตัวตนคือตัวบุคคลครับ คือตัวนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ดังนั้น การพูดถึงความสามารถตัวบุคคลก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราเห็นว่านโยบายนั้น จะเป็นไปได้จริงหรือไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ ผมกราบเรียนท่านประธานเพิ่มเติมว่า ผมให้ความเป็นธรรมกับท่าน นายกรัฐมนตรีเศรษฐาครับ เพราะว่าอย่างน้อย ท่านได้ ชี้แจงประเด็นต่างๆตรงไปตรงมา ข้อที่วิตกกังวลว่านักธุรกิจ มาทำการเมือง มันจะมีปัญหาไหม เพราะประสบการณ์ในอดีต เมื่อนักธุรกิจ ทำธุรกิจเป็นการเมืองการเมืองเป็นธุรกิจ มันก็เลยทำให้ความวางใจนักธุรกิจน้อยลงไป ในประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจเสรีอย่างเราต้องยอมรับว่า บ้านเมืองเราไปได้ไกลมาก สำคัญที่สุดก็คือนักธุรกิจ การที่นักธุรกิจจะมาทำงานการเมืองไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำ ขออย่างเดียวครับท่านครับ อย่าทำธุรกิจเป็นการเมือง คืออย่าเอาผลประโยชน์ของธุรกิจส่วนตัวส่วนพวก มาเกี่ยวข้องการเมือง ถ้าทำวิธีนี้ไม่เพียงแต่กระทบต่อส่วนรวมประโยชน์ของบ้านเมืองเท่านั้น แต่ เพื่อนผมที่เป็นนักการเมืองติดคุกสิบคน สิบคนเพราะ ทำธุรกิจเป็นการเมือง หลายคนเป็นคนดีที่ไม่ควรจะเจอชะตากรรม แต่เพราะเกรงใจลูกพี่ก็มีอันเป็นไปอย่างน่าเสียดายบทเรียนเหล่านี้เป็นบทเรียนที่มีค่ายิ่งสำหรับท่านนายกคนที่สามสิบ ที่ดำเนินการ ภารกิจของบ้านเมืองต่อไปในอนาคตครับผม